สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ ยังอยู่บ้านคือเก่าครับพี่น้อง มา ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน อยู่บ้านเนาะ มีงานเข้าครับ ส่วนคันนี้เป็น คันสีพี่กับเพิ่งเอามาถึงครับ ก็มี นี่ครับคันนี้ จะเฮ็ดคันสีใหม่แล้วพี่น้อง ช่วงนี้ ยากอีหลีครับพี่น้อง บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งส่วนรถไถก็มีมาจอดครับจอดรอคือกัน เพิ่นจะ เอามาใส่มือยกนะครับเฮ็ดมือยก ส่วนดำคันนี้เฮาก็จบไปแล้วนะครับดำสำหรับดำ ทำจบไปแล้ว นี่ครับ เปลี่ยนใหม่ครับ ช่วงล่าง ใหม่หมดเลย ใส่ ยังอยู่ กับ บ้านคือเก่าล่ะครับช่วง ยังบ่ทันได้ไปทางใดส่วนนี้เป็นเครื่อง นิสสันนะครับ ประตูเฮาก็เตรียมพร้อมครับ เฮ็ดสีเรียบร้อยเหลือแค่ จะเอาประกอบใส่คืนครับ ส่วนคันนี้ก็เป็นของ คัสซี่รถอีกครับเอามาซ่อมคือกันคันนี้ก็ได้ มันผุแห้งครับเอามาปะผุใหม่ ตรง นะครับ ทำใหม่ทั้งคันนะครับช่วงนี้มีงานอยู่บ้านครับ ยังบ่ได้ออกไปข้างนอกเลย ส่วนเจ้าเครื่องซีตัวนี้ก็ยังอยู่คือเก่าเลยครับพี่น้อง ยังบ่ทันได้เฮ็ดเลยเนี่ยมีหลายคันครับเข้ามาเรื่อยๆพอได้เฮ็ดครับทุกมื้อนี้ ส่วนคันนี้นี้ รอแต่เจ้าของเพิ่นครับมา รับตัวแล้วก็ประกอบตัวนี้แหละครับให้เพิ่นคืนบังโคลน ยังบ่ทันได้ใส่ให้คืนเพิ่นครับ เดี๋ยวรอเจ้าของเพิ่นมาก่อน ใส่ประตูใส่หยังเข้าไปก็คือจบแล้วครับงานกัน คันนี้ แล้วก็รอคิวครับ ปิกอัพ เราจะ เป็นรถไถ แต่ว่ารถไถน่าจะแล้วก่อนรถปิกอัพอยู่แล้วครับพี่น้อง เพราะรถไถเพิ่นเอามาใส่เป็นมือยกนะครับยก เฮ็ดเป็น ตัวยกมันครับ ไว้สำหรับยกมัน ขึ้นรถ หกล้อเพิ่น ครับ นี่เป็นบ้าน ตัวเองเลยครับบ้านของผมเอง อยู่กับบ้านเลย รับ ซ่อมรับเฮ็ดอยู่นี่ครับ จะบ่แม่นอู่ หรือเป็นหยังนะครับคือเฮ็ดอยู่กับบ้านเจ้าของเองครับมีเพิ่นเอามาซ่อมก็ซ่อมไปเรื่อยๆ ช่วงนี้ มีโอกาสครับมื้อนี้ ได้ถ่ายให้ ทุกท่านได้เบิ่งกัน ห่างหายไปหลายมื้ออีกแล้วครับช่วงนี้ ส่วนคันนั้น จะบ่แม่นเด้อครับบ่แม่นรถเอามาซ่อมเลยเป็นรถตัวของเลยครับตัวนี้ไว้สำหรับแล่นซื้ออะไหล่ครับตรง นี้ ท่านอาจจะ สังเกตได้ครับจะมีสติกเกอร์ครับข้างหลัง เอามาติด รถคันนี้ครับคันของเจ้าของครับ นี่รีวิวครับให้เบิ่ง สำหรับงานอยู่ในบ้านเฮาเอง คันนี้ก็จะ ทำความสะอาดแล้วครับอันนี้ ทำความสะอาดแล้วก็จะเอา ใส่ล้อใส่หยังนะครับ ส่วนนี้จะเป็นเครื่องยนต์ของเพิ่นครับถอด ตั้งไว้นี้เลย สำหรับคลิปนี้นี่ ถ่ายงานในบ้านครับให้พี่น้องได้เบิ่งกัน บ่มีหยังดอกครับช่วงนี้อัปเดตงานก่อน อัปเดตงานตัวเองเนี่ยนะครับให้เบิ่ง ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมกัน มีเลขกองอยู่หั่นอีกครับ เพราะว่า มีคนสั่งเพิ่นจะให้เฮ็ด ไอ้หยังว่าโครงสร้าง สำหรับวางแท่งน้ำครับแท่งน้ำประปาเลยรับเพิ่นมาเฮ็ดนะครับ รับเฮ็ดให้เพิ่นทุกอย่างนะครับพี่น้อง ใครสนใจหยังก็ติดต่อมาได้เลยครับเผื่ออยากจะเฮ็ดอยากจะทำอิหยัง เดี๋ยวจะพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฝาก เบิ่งฝากชมฝากกดไลค์กดแชร์กันแหน่เด้อครับพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้อาจ จะมีแต่คลิปอยู่ในอู่ในบ้านนี่แหละครับให้พี่น้องได้เบิ่งกัน คลิปรถ ยังยากอยู่ครับบ่ค่อยได้ไปหาเพิ่นครับช่วงนี้ สวัสดีครับ